สวัสดีครับคุณผู้ชม ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้มาพูดคุยในเรื่องของการเรียงลำดับการใช้คำนำหน้านามกันนะครับ ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมในการเขียนหนังสือราชการเนี่ยมีระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับการเรียงลำดับการใช้คำนำหน้านามนะครับ ก็คือในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการใช้ตำแหน่งทางวิชาการเป็นคำนำหน้านามพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก แล้วก็ระเบียบงานสารบรรณนะครับที่เราใช้กันอยู่นะครับ ทีนี้คำนำหน้านามเนี่ย วิธีการเขียนเนี่ยเขาเขียนอย่างไรนะครับ การลงชื่อและตำแหน่งในหนังสือราชการ คำนำหน้านาม การเรียงลำดับการใช้คำนำหน้านามเนี่ย ตามระเบียบที่เราพูดถึงนะครับเขาก็จะเรียง ดังนี้นะครับ ก็คือตำแหน่งทางวิชาการ ยศ บรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์ หรือคำนำหน้าสตรีที่ได้รับพระราชทานเครื่องราช อิสริยาภรณ์นะครับ โดยเขาจะขึ้นต้นด้วยตำแหน่งทางวิชาการก่อนนะครับ และตามด้วยยศ แล้วก็บรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น ศาสตราจารย์พิเศษ พลตรีนะครับ ศาสตราจารย์พิเศษก็คือตำแหน่งทางวิชาการนะครับ ยศก็คือพลตรี บรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์นะครับ ก็คือหม่อมราชวงศ์ คึกฤทธิ์ปราโมชนะครับ ก็คือ ตำแหน่งทางวิชาการก่อน แล้วก็ยศนะครับ แล้วก็บรรดาศักดิ์หรือฐานันดรศักดิ์แล้วก็ชื่อนามสกุลนะครับ เช่น ศาสตราจารย์พิเศษพลตรีหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชเป็นต้นนะครับ หรือศาสตราจารย์กิตติคุณร้อยเอกกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยาเป็นต้นนะครับ